ความหมายของวันพระ วันพระ วันธรรมสวนะ หรือวันอุโบสถ หมายถึงวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา ในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์ หรือที่เรียกกันทั่วไปอีกคำหนึ่งว่า วันธรรมสวนะ ได้แก่วันถือศีลฟังธรรม ธรรมสวนะ หมายถึงการฟังธรรม โดยวันพระเป็นวันที่มีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละสี่วัน ได้แก่วันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันเพ็ญ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ วันพระนั้นเดิมเป็นธรรมเนียมของปริพาชก อัญญาเดรัจฉี นักบวชนอกพระพุทธศาสนา ที่จะประชุมรวมกัน แสดงธรรมทุกๆวันแปดค่ำ สิบห้าค่ำ ซึ่งในสมัยต้นพุทธกาล พระพุทธเจ้ายังคงไม่ได้ทรงวางระเบียบในเรื่องนี้ไว้ ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบทูลพระราชดำริของพระองค์ว่า นักบวชศาสนาอื่น มีประชุมสนทนาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนในศาสนาของเขา แต่พุทธศาสนายังไม่มี พระองค์จึงทรงอนุญาตให้มีการประชุมสงฆ์ในวันแปดค่ำ สิบห้าค่ำ และอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ประชุมสนทนาและแสดงธรรมเทศนาให้แก่ประชาชนในวันดังกล่าว โดยตามพระไตรปิฎกเรียกวันพระว่า วันอุโบสถ วันแปดค่ำ หรือวันลงอุโบสถ วันสิบสี่หรือสิบห้าค่ำ แล้วแต่กรณี หลังจากนั้น พุทธศาสนิกชน จึงถือเอาวันดังกล่าว เป็นวันธรรมสวนะสืบมา โดยจะเป็นวันสำคัญที่พุทธศาสนิกชน จะไปประชุมกันฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ที่วัด วันพระในปัจจุบัน คงเหลือธรรมเนียมปฏิบัติอยู่ แต่เฉพาะประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาเถรวาท เช่นศรีลังกา พม่า ไทย ลาว และเขมร โดยพุทธศาสนิกชนเถรวาท นับถือว่าวันนี้ เป็นวันสำคัญที่จะถือโอกาสไปวัด เพื่อทำบุญถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์ และฟังพระธรรมเทศนา สำหรับผู้ที่เคร่งครัด ในพระพุทธศาสนา อาจถือศีลแปด หรือศีลอุโบสถ ในวันพระด้วย นอกจากนี้ ชาวพุทธยังถือว่า วันพระไม่ควรทำบาปใดๆ ชาวพุทธในสมัยโบราณ จะหยุดพักในวันพระนี้ จะไม่ออกไปทำไร่ทำนา หาปลาล่าสัตว์ นอกจากนี้ ในประเทศไทย ยังมีคำเรียกก่อนวันพระหนึ่งวันว่า วันโกน เพราะปกติในวันขึ้นสิบสี่ค่ำปกติ ก่อนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เป็นธรรมเนียมของพระสงฆ์ ในประเทศไทย ที่จะโกนผมในวันนี้ ในสมัยพุทธกาล พระราชานามว่าพระเจ้าพิมพิสาร ได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวิหารชื่อว่าเชตวัน และกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์แลเห็น ซึ่งนักบวชศาสนาอื่นอีก ได้มีวันกำหนดนัดหมาย ประชุมสนทนาเกี่ยวกับหลักธรรม คำสอน ในที่ประชุมของเขาทั้งหลายเหล่านั้น แต่ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไฉนศาสนาพุทธของเราทั้งหลาย ย่อมมีวันกำหนดนัดหมาย เพื่อประชุมกันหาไม่ได้ดังนี้ อันพระราชาพระนามว่า พระเจ้าพิมพิสาร กราบทูลแล้ว พระศาสดาจึงทรงอนุญาต ให้เหล่าภิกษุสงฆ์สาวก ประชุมกัน เพื่อสนทนา และแสดงพระธรรมเทศนา ให้แก่อุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย ได้ฟังกันในวันขึ้นแปดค่ำ หรือว่า วันขึ้นสิบสี่ค่ำ หรือว่า วันขึ้นสิบห้าค่ำ พุทธศาสนิกชน จึงถือเอาวันดังกล่าว เป็นวันธรรมสวนะ เพื่อกำหนดให้มีการประชุมพร้อมเพรียงกันฟังธรรม ในสมัยพุทธกาลนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประชุมเหล่าสาวกภิกษุสงฆ์ เพื่อทรงแสดงพระปาติโมกข์ ในช่วงเข้าพรรษา การประชุมสงฆ์ซึ่งเป็นสาวก ของพระพุทธองค์นั้น ก็ได้นัดหมายกันไปในที่ประชุม ต้องมีพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง เป็นองค์สวดพระปาติโมกข์ และภิกษุสงฆ์สาวก ที่เข้าร่วมฟังพระปาติโมกข์ ก็จะพร้อมเพรียงกันสำรวมกาย วาจา และตั้งใจฟังจนกระทั่งสวดจบ อันเป็นเสร็จพิธี คำว่าสมณะ แปลว่าการฟัง และคำว่าธรรมสวนะ แปลว่าการฟังธรรม วันฟังธรรม ภาษาผู้ที่เรียกว่า วันพระ เพราะคำว่าพระนั้น ใช้เรียกภิกษุ จำนวนมากกว่าสี่รูปขึ้นไป ซึ่งก็หมายถึง ความเป็นหมู่คณะ จึงเรียกว่าพระ หรือสงฆ์ ทางพระพุทธศาสนา ก็ยังได้กำหนดเรียกว่า วันอุโบสถ ซึ่งแปลว่า วันถือศีลของอุบาสกและอุบาสิกา ผู้มีศรัทธา ร่วมกันประพฤติและปฏิบัติตามธรรม สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทางด้านศาสนพิธีของชาวบ้านนั้น พระพุทธศาสนา ได้กำหนดให้มีพิธีต่างๆมีการร่วมทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหาร จังหัน ข้าวหวานแด่พระภิกษุสงฆ์ และก็สมาทานศีล รับศีล และฟังพระธรรมเทศนา ที่วัดตามลำดับ ในวันธรรมสวนะนี้ พุทธศาสนิกชน ก็จะเข้าวัดร่วมกันประพฤติ และปฏิบัติธรรม มีกิจกรรมต่างๆมีการสมาทานศีล และสมาทานรับศีลห้า หรือศีลแปด ซึ่งเรียกว่าอุโบสถศีล พระสงฆ์ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา หรือธรรมสากัจฉา หรือสนทนาธรรมกัน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ความเข้าใจในข้อธรรมต่างๆซึ่งนับว่า เกิดประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม เป็นอย่างยิ่ง จากพุทธานุญาต ให้มีตัวแทนพระสงฆ์รูปหนึ่ง สวดทบทวนสิกขา ซึ่งทรงบัญญัติไว้ เป็นระเบียบปฏิบัติเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก และเพื่อความบริสุทธิ์ ในเพศสมณะ ที่ต้องบริบูรณ์ด้วยศีล สมาธิ และปัญญาอันเป็นทางหลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งปวง ตามเส้นทางของพระพุทธศาสนา โดยมีภิกษุผู้สวดทบทวน เมื่อสวดถึงข้อใดแล้ว มีภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ประพฤติผิดข้อบังคับนั้น จะเปิดเผยท่ามกลางที่ประชุม หรือที่เรียกว่า แสดงอาบัติ ซึ่งถือปฏิบัติเช่นนี้สืบต่อๆกันมา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ก่อให้เกิดผลดังนี้คือ หนึ่ง เกิดความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ของคณะสงฆ์ ด้วยระเบียบปฏิบัติ ที่หมั่นทบทวน และเตือนตนด้วยการแสดงการยอมรับ ในสิ่งที่ตนละเมิด เพื่อแก้ไขต่อไป ในข้อนี้ มีปรากฏการณ์เด่นชัด เมื่อครั้งพุทธกาล คือเมื่อครั้งภิกษุชาวเมืองโกสัมพี ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ความสามัคคีกัน ภายหลังเมื่อกลับมีความสามัคคีใหม่ พระพุทธองค์ ทรงอนุญาตให้ประชุมทำอุโบสถ สวดพระปาติโมกข์เป็นกรณีพิเศษ ที่เรียกกันว่า วันสามัคคีอุโบสถ สอง การหมั่นทบทวนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้พระธรรมคำสั่งสอน ไม่คลาดเคลื่อน เลือนหาย และทำให้หมู่คณะ จรรโลงพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมา จนถึงปัจจุบันนี้ วันอุโบสถนั้น นอกเหนือจากเป็นวันสำคัญ ของทางคณะสงฆ์ดังกล่าวแล้ว ยังเป็นวันประชุมฟังธรรม ของเหล่าพุทธศาสนิกชน ตั้งแต่สมัยพุทธกาล จนถึงปัจจุบันนี้ สิ่งที่ชาวพุทธศาสนิกชน พึงกระทำในวันพระ คือการเข้าวัดให้ทาน รักษาศีล ฟังธรรม เจริญจิตภาวนา สวดมนต์ทำวัด เพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย หรือสมาทานศีลอุโบสถ ศีลแปด ที่อาราธนาในวันพระ เป็นเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน หรือสามวันสามคืน และไม่จำเป็นต้องอยู่วัด อย่างเคร่งครัด